สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Moto DP 8600 เป็นตัวนี้นะครับตัวนี้รองรับทุกย่านความถี่นะครับ ย่านดำย่านแดง ย่าน 400 ย่าน Air Band นะครับโอ้เหลือเฟือนะครับตัวนี้ พิเศษสุดก็คือชาร์จ USB ได้นะครับตัวนี้ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาบันทึกช่องพร้อมกันนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับปึ๊บ เปิดเครื่องขึ้นมาถ้ามาเจอในแบบนี้นะครับ 001 ก็คือหมายความว่า มันอยู่ในโหมด Memory นะครับเราจะกดความถี่ไม่ได้นะครับถ้าอยู่ในโหมด Memory นะครับ เราต้องออกจากช่อง Memory นะครับ เหมือนแบบข้างล่างนี้นะครับ เป็น VFO แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราถึงจะ บันทึกช่องได้นะครับ วิธีออกจากช่อง Memory หรือเอา 001 ออกให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กดตัวเมนูเนี่ยครับ กดแช่ไว้นะครับ กดพร้อมกันนะครับ กดเมนูแช่ไว้ปุ๊บ มันจะเป็น VFO เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็กดความถี่ได้เลย ผมสมมุติ168 นะครับ 168 575 นะครับ อันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับ เป็นความถี่สมมุติ ได้ความถี่ที่ต้องการแล้วนะครับวิธีบันทึกช่องให้ทำแบบนี้นะครับให้กดเมนูไปหนึ่งทีครับปุ๊บ นะครับ มันมาเมนูที่ 00 แล้วก็กดลูกศรขึ้นนะครับ ไปเมนูที่ 30 นะครับ หรือไปแบบลัดกด 30 เลยครับ 30 ปุ๊บ แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมาเมนูเมมนะครับ ก็คือ 30 นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ นะครับ ทีนี้ให้สังเกต ถ้าเป็น CH แบบนี้นะครับ ก็คือว่าหมายความว่ามันช่องมันถูกบันทึกแล้วนะครับนี่ครับ ต้องให้เป็นแบบนี้นะครับแบบ 003 แบบนี้ก็คือมันช่องว่างนะครับตัวนี้ ถ้าเป็น CH นะครับเราจะบันทึกทับไม่ได้นะครับ เราต้องลบก่อนนะครับนะครับ เราต้องลบก่อนอ่ะเดี๋ยวผมจะบันทึกให้ชมก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีลบนะครับ003 ถ้า สมมติว่าเราเลือกช่องแบบนี้นะครับเราจะเมมต่อนะครับก็คือ 003 นะครับ ได้ 003 แล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บก็คือเรียบร้อยครับ ทีนี้กด exit ออกมา ปุ๊บexit ออกมา ทีนี้เข้ามาดูช่องที่เราบันทึกไว้ 168 7575 เนี่ยครับ ว่ามัน ช่องถูกต้องไหมเป็นช่องที่ 3 นะครับ กดเมนูกดแช่ไว้นะครับปุ๊บ มาแล้วเห็นไหมครับ 003 เห็นไหมครับ ช่องที่เราบันทึกไว้นะครับ ง่ายๆครับไม่ยากครับไม่ยากอ่ะทีนี้จะมาแนะนำวิธีลบนะครับ วิธีลบช่องนะครับ ถ้าท่านจะไว้ช่องที่ 1 อย่างนี้นะครับผมกดเมนูนะครับเมนูปุ๊บ มาช่องที่ เมนูที่ 30 แล้วกดลูกศรขึ้นครับปุ๊บเป็นเมนู delete นี่ครับเห็นไหมเมนูที่ 2 เห็นไหมครับ เมนูที่ 31 นะครับทีนี้เราจะลบช่องที่2สมมุตินะครับให้กดเมนูครับปุ๊บไม่ทันนะครับ เอาใหม่นะครับเมนูที่ 31 เมนู delete นะครับทีนี้ให้กดเมนูครับปุ๊บ นะครับเราจะลบช่องไหนเราก็เลื่อนเอาครับเนี่ยเลื่อนเอาเราจะลบช่องไหนผมจะสมมุติลบเป็นช่องที่2นะครับเสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ ก็คือเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับมันก็เหลือ 002 ทีนี้เรามาตรวจเช็คนะครับกด exit ออกมาครับปุ๊บ ตรงนี้ ทีนี้ กดลูกศรลงนะครับมันก็จะเป็นเลข2ใช่ไหมครับอันนี้มันไม่มีแล้วกดลูกศรลงปุ๊บ เห็นไหมครับเป็นเลข1เลยเห็นไหมครับกดลูกศรขึ้น เห็นไหมครับกดลูกศรลงเห็นไหมครับเลข2ช่องที่2ถูกลบไปแล้วนะครับ อันนี้นะครับมันบันทึกได้ทั้งหมด 999 Memory นะครับหรือ 999 ช่องนั่นเองนะครับโอ้เหลือเฟืออะไรนะครับตัวนี้ นะครับ นะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับคลิปหน้านะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกย่านแดงนะครับ ครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ